สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะสำหรับ กุ๊ก Channel นะคะวันนี้จะมา สูตรหวยยี่กี่นะคะ สูตรหวยยี่กี่ เรามาดูสูตรหวยยี่กี่กันนะคะ สำหรับเว็บฟ้านะคะเว็บฟ้า อันนี้เฉพาะเว็บฟ้าเนาะ เว็บฟ้าอย่างเดียว นะคะ เว็บฟ้านะคะ ตอนนี้ เลขกำลังเดินเลยนะคะ เว็บฟ้านะคะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้ของ หวยยี่กี่เนาะ กี่ สูตรหวยยี่กี่ค่ะ ของวันที่ 6/6/64 วันนี้เลขสวยเนาะ 6/6/64 ของเว็บของ เว็บฟ้านะคะ ใครยังไม่มีเว็บนะคะเดี๋ยวแอดมินเอา ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วก็กลุ่ม ด้วยนะคะ มีวางให้ทุกวันนะคะ มาดูสูตรวันนี้นะคะ สูตรวันนี้นะคะ สูตรวันนี้ แอดมินจะเอาคร่าวๆให้นะคะให้ทุกคนนะ ไปลองคิดดูนะคะ8 8นะคะอันนี้รอบหนึ่งเลยนะคะ อันนี้รอบที่หนึ่ง ของวันนี้รอบที่สองนะคะ9 7 0 5 3นะคะ จะยกประมาณสัก5รอบนะคะทุกคน5รอบ1 9 9นะคะ50แล้วก็4รอบที่4 0 2 0นะคะ5 8สัก5รอบ6รอบก็แล้วกันนะ5 3 9 3 9 3 0นะคะแล้วก็1 8 0 5 0นะคะ เรามาดูกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ สูตรวันนี้นะคะ เราเอา หลักร้อยกับหลักหน่วยล่างนะคะ อันนี้บนนะคะ อันนี้ล่างนะคะ เอามาบวกกันนะคะ บวกกันนะคะ เอามาบวกกัน นะคะ อันนี้ผลลัพธ์คือ บวกกันแล้วคือได้
เงินมาจากหมื่นเนี่ย เงินป้าน่ะ
8
วาน
จักบาท
10,000
โอ้ยอัดคลิปอยู่เนาะ
ไปเอาเงินนำแม่ยายป้าแล้วมีแต่แบงค์20ให้วาน เอาบ่แม่นพวกเจ้าวิทย์พอดีแต่ย้ายฝนมาหนูวานหน่อยหนึ่ง สี่ทุ่มเตรียมพวกเจ้าฮอดบ้านพอดี โอ้ยมันตกก่อนมันอยู่แล้ว
มาดูต่อนะคะ มาดูต่อ ดูกันต่อ <laughs> พักเบรกนะคะ เบรกเมื่อกี้ ก็ อันนี้ผลลัพธ์8นะคะ ได้ผลลัพธ์8นะคะ อันนี้คือล่านะคะ ล่าเสียว สูตรล่าเสียวเนาะ ลืมบอกทุกคน เราจะใช้เป็นสูตรล่านะคะ นะคะ สูตรล่า8นะคะ8จะมารอบที่3นี่นะคะ สูตรนี้นะคะ มารอบนี้นะคะ พอมารอบนี้แล้วนะคะ มารอบที่4นะคะ อันนี้คือ3รอบนะคะ แล้วก็มาดู ร้อยบวกกับหน่วยอีกนะคะ บวกหน่วยนะคะ 0กับ8ก็เป็น8อีกนะคะ 0กับ8ก็เป็น8นะคะ ก็8ก็มานะคะ มารอบที่2นะคะ ก็ให้ทุกคน รอบนี้มานะคะ รอบที่6มา ก็ให้ทุกคนเอา 1กับ0นะคะ 1กับ0นะคะ เดี๋ยวแอดจะ1กับ0อันนี้รอบที่7นะคะ รอบที่7ออกอะไร 0 2 7 7 7นะคะ 7 7รอบที่8ออก9 8 7 6 1รอบที่9รอบที่10นะคะ10รอบก็แล้วกัน8 8 2 0 7 8 8 2 0 7นะคะก็7 6 4 3 6 7 6 4 3 6อันนี้คือเอามาบวกกันนะคะของรอบที่6ของรอบที่6รอบที่6รอบที่6นี้เอามาบวกกันนะคะ1กับ0ได้1นะคะเรามาดูรอบที่7นะคะรอบที่7ไม่มานะคะมารอบที่8นะคะเข้า1นะคะถูกแล้วก็อันนี้ก็คือ2รอบนะคะแล้วเราก็มาบวก9กับ1เท่ากับ0ได้0เนาะ9กับ1เท่ากับ0นะคะดูรอบที่9นะคะรอบที่9นี้รอบที่9ก็0นะคะ0ก็มาใน1รอบนะคะแล้วเอา8นะคะ8บวกกับ7นะคะ8บวกกับ7ได้เท่าไหร่คะเป็น5เนาะเป็น5 8บวกกับ7เป็น5นะคะเดี๋ยวแอดเติมให้อีก11รอบ11นะคะก็6 5 6 5นะคะ5 6 5 1 9 5 6 5 1 9นะคะรอบนี้จะเอาบวกกันแล้วนะคะ8กับ7เป็น5นะคะได้ผลลัพธ์5ผลลัพธ์ได้5นะคะ5 5มารอบที่11นะคะเด้งนะคะ5เด้งนะคะมารอบนี้นะคะก็วงเล็บไป2นะคะเข้า2อันนี้ก็สำหรับสูตรนี้ก็คือสูตรนี้ก็เอาหลักร้อยนะคะร้อยบนร้อยบวกบนนะคะบนบวกร้อยร้อยบวกบนนะคะแล้วก็ร้อยหลักร้อยบนนะคะหลักร้อยบนบวกบวกหน่วยล่างนะคะนอล่างนะคะ นะคะ ร้อยบน บวก หน่วยล่างนะคะ อันนี้คือเวฟฟ้านะคะของสูตรยี่กี่ของเวฟฟ้าคือ สูตรล่าเสียวเท่านั้น นะคะ ก็ ทุกคนอาจจะมอง ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือเอา หน่วยร้อยบนนะคะร้อยบน ก็คือ8นะคะ8บวก หน่วยล่างก็คือ0นะคะผลลัพธ์ก็คือ8นะคะผลลัพธ์คือ8นะคะ ผลลัพธ์คือ8ตัวนี้นะคะ แล้วนำไปล่า3รอบนะคะ มันก็มารอบที่4มารอบที่3นะคะ มา นับจาก1 2นับจาก1อันตรงนี้1 2แล้วก็3ตรงนี้นะคะ มานะคะ8 8ตัวนี้นะคะคือ8ตัวนี้มา แล้วเราก็เอา0นะคะบวกกับ8 0บวกกับ8ก็คือ ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาคือเป็น8 8อีกนะคะก็8 8ก็มาอีกนะคะเนี่ย แล้วเราก็เอาร้อยบนนะคะบวกกับ หน่วยล่าง ก็คือ0นะคะก็เป็น1นะคะ1ก็มานะคะ1มาในรอบที่2นะคะของรอบที่2ของรอบที่8นะคะแล้วเราก็เอาร้อยบน9บวกกับ1นะคะเท่ากับ0นะคะ มาในรอบเดียวเลยนะคะ ก็ เอา8บวกกับ7ก็เป็น5ก็มาในรอบ2นะคะเด้งนะคะ ก็สูตร ยี่กี่นะคะสำหรับเว็บฟ้านะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วก็ข้างล่างจะมีลิงก์ให้นะคะแล้วก็เชิญเข้ากลุ่มฟรีนะคะมีวางหวยให้ทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่